เราเตอร์ตัวนี้แค่เสียบปลั๊กใส่ซิม ก็มีอินเทอร์เน็ตใช้กันทั้งบ้านแล้วใช่ไหมการเปลี่ยนรหัสผ่านไปนะคะ บอกชื่อสัญญาณ Wi-Fi นี่เห็นไหมชื่อสัญญาณ Wi-Fi จะอยู่ตรงนี้ YO3C ตัวนี้นะคะ ส่วน password ก็เป็นตัวนี้เลย1ถึง0นะคะให้เอาตัว IP นะคะไปพิมพ์ในช่องค้นหาอินเทอร์เน็ต คือสามารถเปลี่ยนได้ทั้งในมือถือหรือว่าในคอมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแอดจะเปลี่ยนในคอม 1.1 อ่ะนี่ทุกคนนี่นะคะเลขนี้ ให้เราล็อกอินอินเทอร์เน็ตในเครื่องที่เราจะเปลี่ยนเป็นอินเทอร์เน็ตของเราเตอร์อันนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็กด enter ได้เลย นี่เห็นไหม มันจะขึ้นมาเลยค่ะว่าเป็นแบบของเราเตอร์อันนี้นะ password เห็นไหม เขาจะบอกรายละเอียดใช่ไหมคะทุกคนแล้วที่ตรงนี้ถ้าเราจะเปลี่ยน password นี่ พอเราคลิกเข้ามาชื่อตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ สมมุติว่าแอดจะเปลี่ยนเป็นแอดจะใส่เป็น AERO ให้มันมีตัวอักษรพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กด้วยนะทุกคน แล้วก็ใส่รหัสผ่านได้เลย save นะคะ รอสักครู่จ้า นี่จ้า เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วจ้า อ่ะ